ปล่อยลอยห้อยไตเจ้าคันนาเอ้ย
ช่วงน้องกันเป็นแดด
บ่แข่งบ่ขา มาไต่คันนา มาดอมดอม
โอ้แดด
น้องมีหน้าตา ดำเมยเป็นคนขี้หาย คนขี้หายบ่สมอายผู้ยศสูง มายากโอมา
สวัสดีทุกคนมื้อนี้
สบายดี
มื้อนี้เราพบกับน้องอูเนาะพบกับน้องอูอยู่ที่ซอยน้องอูลองซานแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้อยู่ลองซานเด้อแล้วก็บ่ได้อยู่เวียงอีก อยู่ที่หลวงพระบา
หลวงพระบา
งเย้
ง
มื้อนี้พวกเราสามคนแต่งตัวเป็นหลวงพระบางเด้อ
เมื่อย
เออไอทิวกับนุ่งเสื้อแบบ
ตรึกตรึก หลวงพระบางหลวงพระบางเป็นแนวผู้บ่าวหลวงพระบางเนอะ
หลวงพระบาง <laughs> มื้อนี้เราก็แต่งตัวแบบนี้อู้เด้อใส่โซ่อันนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวขอนำเสนอ <laughs> พวกเขาสิย่างไปย่างย่างไปขึ้นอ่ะจับยักษ์ปเตอร์ยักษ์คือปันหนึ่ง
ผมเอาสิย่างไปย่างมาเนาะ
<laughs> พวกเราสิย่างไปขึ้นภูสีแล้วก็สิไปตลาดมืดนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งการแต่งตัวหน่อยหนึ่ง
โอ้พี่ทางนี้พี่ทางนี้ขี้เหงื่อ
เอาเอา
โอ้มันหรือว่ามันเข้ากับขี้เหงื่อวะ
เดี๋ยวเป็นทางนี้นะเด้อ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  หนึ่งสองสาม ติ๊งไป
ดิง
<laughs> การแต่งตัวก็สิประมาณนี้เนาะ อุตส่าห์ซื้อไม่มาทุกอย่างในนี่บริษัทอีกบอแท้
<laughs> ซื้อมานุ่งเลย
ซื้อมานุ่งเลย
รถเอ่อรถมาโอ้พยายามไปเลยกัน
ตอนนี้กะยามแรงอยู่หลวงพระบาง นะครับ โอ้ยไปเห็นละ
โอ้
ฮะ อู้ ของกินหน้าแซ่บแท้ โอ้หอมเว้ย เดี๋ยวต้องข้ามทางก่อน
เออที่นายจะเข้าแก๊งพวกเราได้
โอ้เขาไม่รีรอให้เราเลย โอเค ข้ามทางได้แล้ววันนี้อู้
ท่านเรากลัวเจ็บขี้จริง
<laughs> พวกเธอสองคนนี่ไม่ทำอะไรมีแต่ปวดขี้ เปล่าบุมวน ไปขึ้นทางเดี๋ยวนี้ตัว
ๆขึ้นทางนั้น
ไปขึ้นทางนั้นเมนบอ ตอนนี้ โอ้ยมือนี้มือเลขออกอีก เฮาสิพาทุกคนไปขึ้นภูสีแล้วกะหลังจากนั้นแล้วก็สิกลับลงมาอยู่อ่า กลับลงมาตลาดตลาดมืดเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาหลวงพระบาง ตื่นเต้น
เดี๋ยวมา
ไป นี่โอ้พอห้าโมงแล้วเขาตันทางคือนั่นนะ
อืมเขาบ่ให้ไป
คือตลาดแคมของไงเนาะ
แม่น
อืมไอทิวมามาอันจะเคลื่อนละ
มาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่แบบค้างคืนแบบนี้จักเทื่อ
เออ
ส่วนหลายมาเที่ยวดำมือแล้วก็ไปเลย
อืม
มาแวะแล้วก็ไปเลยจั่งซี้จะบ่ได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบเต็มที่แบบนี้
เออ เออ ที่
นะ
สังเกตบ้านเฮือนกะสิเป็นแบบว่าสองสองชั้นบ่บ่เกิน มีบ่สามชั้นมีอยู่เนาะ
สี่ครับ
สี่ชั้นมันบ่สูงหลายหั้นนะถึงจะสี่ชั้นก็ได้เนาะชั้นต่ำๆ
น่าจะเป็นสำนักงาน
อืม
โรงแรมทราบเลย
นี่บริเวณตลาดมืดเนาะเดี๋ยวกลับมาแล้วจังซี่มาเลาะถ่ายนี่เดี๋ยวเรามาเห็นเครื่องประดับ ที่วางขายฮ่ามีตั้งหูนี่เป็นตัวสร้างอันนี้อืมน่าจะเจ็บหูประมาณนี้เนาะ <coughs> อากาศสิมีเสื้อ มีซิ่นไอทิวกำลังถ่ายรูปงามบ่ไอทิว
งามก็
เนาะ
สีฟุ้งฟิ้งก็
อืม บริเวณนี้ก็เป็นเครื่องเป็นขายเสื้อผ้าแบบที่โต้ยกับไอทิวใส่แล้วก็อูใส่เนาะนี่อืม
อันนี้เป็นอย่างไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้
ฮะ
แม่
เฮาย่างมาได้ระยะหนึ่งแล้วเฮามาสังเกตเบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่หลวงพระบางว้าเป็นแบบลาวโลโก้อีหลีทุกคน เดินหนทางสะอาดมีต้นพร้าว อันข้ามนี่เป็นวัดสถาปัตยกรรมกะ เป็นแบบยังบูฮายังคงอะไรอยู่ มามุมนี้นี่ อันนี้ตะเวนกำลังสิตก เฮ้ยไอทิวตะเวนสิตกดิเขายังไม่ได้ขึ้นภูสีเลย ไปสิทันบ่เดี๋ยวจักหน้อยเดี๋ยวสิขึ้นภูสีก่อนค่ะกลับลงมาจังสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งตลาดมืดเนาะมาเลาะเบิ่งเครื่องแต่ละห้านแต่ละห้านว่ามีอีหยังเด้ละจึงค่อยอันนั้น เพราะว่าตอนนี้สิบ่ทันแล้วสิบ่ทันตะเวนแล้ว
เนาะ
เห็นแล้ว
เจ้าก็ลองขึ้นให้ขึ้นให้เบิ่งมึงดูวื้อสมัยได้ขึ้น
โอ้สัวขนาด
เอาคัดซีนซื้อ
ชัดเจนเลย
โอ้เบิ่งอยู่ดอนเทิงนี้บริเวณนี้ชิวนี่ทางลุ่มนี่ก็สิเป็นบ่อนขาย เสื้อผ้าตลาดป้ามุมนี้โคตรงามไอ้ดิว come on come on
ขึ้นไปเทิงให้งาม
นี่ทางนี้ก็สิเป็นหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนาะขายเครื่องหลายอย่างเลยเดี๋ยวขากลับมาจังซี่มารีวิวให้เบิ่งแต่ว่าสิขึ้นไปภาพบุสีก่อนตุ้ยเว้าประวัติพระธาตุบุสีให้ฟังได้จักหน่อย
เรียนเอาบ่ พระธาตุภูสีเป็นพระธาตุหนึ่งเนาะที่ข้อยก็บ่ทันสืบประวัติมาเทื่อแล้วข้อยก็ยังบ่ทันเข้ามาชมเทื่อเนาะว่าเป็นจั่งใด ข่อยบ่ฮู้
จะกะว่าจะบ่ฮู้แล้วก็เร็ว
บ่ฮู้เดี๋ยวสิเสียหน้าเขาก็ต้องเว้าอีกก่อน
ไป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 ฮีบขึ้นไป
ไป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 เดี๋ยวเขาขึ้นก่อนโอ้ยมีคนขึ้น
เขาต้องไปไวเลยนะนี่บ่ซั่นนี่บ่ทันตะเวนตก
ฮะ
นั่นแหละ
ฮะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเขาขึ้น
มีสาวถึงก็ต้องซื้ออยู่ถึง
ไป โอ้โหโอ้โอ้โอ้
ต้องแลนต้องแลนบ่ซั่นบ่ทัน
ไอทิวอันนี้เดี๋ยวเป็นธาตุอย่าง
เข้าใจเข้าออฟฟิศเลย
นี่
I don't know.
You don't know I don't know too. ป้าเฮาสิขึ้นไปพระธาตุเฮาต้องขึ้นไปนี่ป้า feeling คือขึ้นอันนั้นเลยคือขึ้นภูสะเหล่าเลยเอออันนี้เฮามาขึ้นนี่วู้เฮ้ยตัวโอ้ยอันนี้เป็นต้นจำป่าตัวนี้นะนี่
แม่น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 
ไปเดี๋ยวเจอกันญี่ปุ่นตอนนี้พวกเราขึ้นมาฮอดพระธาตุภูสีขึ้นมาก็จะมีเพื่อนขายน้ำพอขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องได้กินมีมังเบงบูซาเฮ้แล้วก็ยังไม่ต่อนี่อันนี้เป็นพระธาตุภูสีอันนั้นเป็นจอมแต่ว่าเอามาเพิ่งมีมาฮอดแล้วตะเวนกระตกนี่
โอ้ยอหย่างวะมันเป็นปีมีเมฆอยู่บ้านนั่น
เฮ
โอ้เซ็งเลย
เดี๋ยว้มันก็ออก
วิ่งขนาดนี้
เอาเมฆเป็นพระเอกดิ
ที่สุด
ตายแล้ว
ถ่ายเมฆเป็นพระเอกเอาตรงนี้เอาแสงสะท้อนนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เหรอ ว่า
แมนซูมเข้าไปตัดขอบเฉพาะตรงตรงภูเขานั่นน่ะเราเอาเมฆเป็นพระเอก
ป้าทุกคนเมืองหลวงพระบาง
ว้าว
เห็นวิวเห็นเมืองหลวงพระบางหมดเลย
ได้บอ
ไปยังมูฮูถ่ายเลย
เอา
<laughs> เอาเอาเลย
อันนี้เป็นน้ำของตัวน้องไอเนาะ
แมนตอนนี้น้ำคาน
น้ำคอ โอ้ฟังที่น้ำคานฝั่งนั้นก็ยังเป็นตัวเมืองหลวงพระบางอยู่วะ
แมนอันนั้นพระธาตุจอมเพชรเอ่อวัดจอมเพชรอยู่ฝั่งพุ้น
โอ้
เนี่ยตรงนั้นตรงนั้นจะมีท่าเรือเอารถลงเรือตรงนู้นน่ะนั่นน่ะกำลังไป
โอ้ ไอมาจากเทื่อละ
เทื่อนี้เทื่อที่สี่
เทื่อที่สี่ป้าขนาดไอเป็นคนไทยไอมาเทื่อที่สี่
ติด ติดใจในหลวงพระบาง
เฮาเป็นคนลาวเฮามาเทื่อที่หนึ่ง
ครั้งแรก
โดย
สสมัยสมัยอย่างน้อยฮู้จักหลวงพระบางย้อนหนังสบายดีหลวงพระบางเด้อเฮา
ก็ ก็เพราะว่ามาหลวงพระบางนี่แหละเลยตัดสินใจมาอยู่ลาวเลย
งาน
โอ้
โอ้แม่นวะ
จริง
เมื่อแปดปีก่อนนู่น
เมื่อแปดปีก่อน
สุดยอด
สุดยอดเลย
อยู่ในหลวงพระบางนี่
นี่
ข้ามไปฝั่งนั้น
ทุกคนมามุมนี้สิเห็นเนาะนี่คือพระธาตุภูสีเนาะซึ่งพระธาตุภูสีนี้ประวัติความเป็นมาก็คือ จะมีฤาษีสองพี่น้องเนาะที่มาบำเพ็ญกรรมฐานอยู่ที่แห่งนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ได้สร้างตั้งอ่าภูสีนี้ขึ้นมาเลยเอิ้นว่าเลยเอิ้นว่าภูสีเนาะอ่ามีวัดอ่าภูสีนี้พระธาตุภูสีนี้มีความสูงอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็มีอ่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันหั้นนะเขาเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเอิ้นว่าเป็นพระธาตุคู่เมืองเลย ซึ่งตั้งสง่าอยู่ในกลางนครนครหลวงพระบางเนาะนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีคนมาหลายอยู่ทางเทิงพุ่นแต่ว่าเราบ่ได้ขึ้นไป เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวถ้าคนออกก่อนแล้วจั่งค่อยสิย่างเข้าไปถ่ายฟากน้ำคานเมืองนั้นให้เบิ่งเนาะแต่ว่ามาเบื้องนี้ก็คือสิเป็นเห็นตัวเมืองหลวงพระบางเลย สังเกตดีๆเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่ากล้องจะจับความละเอียดให้ได้ส่ำใดแต่ว่า บ้านเรือนของเขาเจ้านะหลังคาค่อนข้างเพียงกันหมดเลย แบบว่าบ่มีตัวใดแบบว่าสูงลื่นก็บ่สูงหลายนะ อันนี้ก็เป็นน้ำของเนาะฟากนั้นก็เป็นอ่าข้ามไปบักตุ้ยบอกว่าฟากนั้นคันถ้าแต่ก่อนตุ้ยไปเวียงงั้นก็คือเออตุ้ยไปหงสาก็คือแบบขี่เรือข้ามไปแล้วก็อ่าขี่รถไปต่อไปหงสาแบบนี้นี่ นี่ทุกคนอ้ายเพิ่นกำลังถ่ายรูปเมื่อกี้นี่อ้ายเพิ่นผู้นั้นเพิ่นเป็นคนไทยเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหลวงพระบางครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว แล้วเพิ่นมาอยู่ลาวได้แปดปีแล้วเพิ่นตัดสินใจมาอยู่ลาวถาวรย้อนว่าเพิ่นได้มาหลวงพระบาง <laughs> อู่ฮู้จักหลวงพระบางกะย้อนสมัยยังน้อยกะบ่ได้ฮู้แขวงนั้นแขวงนี้ของลาวดอก แต่ว่ามาฮู้จักหลวงพระบางแล้วก็มักหลวงพระบางแฮงแต่ว่าบ่เคยมีโอกาสได้มาจักเทื่อแต่ว่าเรื่องมักนี่มักหลวงพระบาง อ่าฮู้จักนำหนังสบายดีหลวงหลวงพระบางที่อ้ายอนันดาแสดงกับเอื้อยคำลีพิลาวงศ์ตอนปีนั้นเนาะประมาณปีสองพันเก้าบ่บ่แน่ใจ เพราะว่าตอนสองพันเก้าให้อูก็ยังอยู่ประมาณปห้าเนาะแต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ว่าหนังอันนั้นก็ยังแบบเป็นสิ่งที่บันดาลใจให้อูอยากมาหลวงพระบาง <laughs> ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งฟากน้ำคานเบื้องนั้นว่าสิเป็นอะไรนี่ อันนั้นก็เป็นขัวน้ำคาน อันนี้ก็เป็นน้ำคาน โอ้หุ่นอันนี้ก็แม่หนทางคุณ เมืองกะซี่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา มีแต่ภูอุ้ย อันนั้นเป็นควันตื้อคิดว่าตอนเช้าถ้าตื่นมาตอนเช้าๆนี่ น่าจะเห็นทะเลหมอกได้นี่ ถ้าว่าถึกมือได้ นี่ ว้าว งามขนาด ชิวคน จอมพระธาตุภูสีนี่ มากะสิมีอ่ะอ่ามักเบง <laughs> เว้าบ่ออกเมื่อยนี่งามแฮง
พอโควิดมาก็เลยบอกว่าต้องอยู่เพราะว่าบริษัทอยู่พี่
โอ้
เลยบอกทิ้งไปแล้วบริษัทเจ๊งพอดี
เออ
โอ้บริษัทหยังอยู่พี่
เป็นบริษัทที่ปรึกษา
อ๋อ
อืม
เฮ็ดเวียกที่ปรึกษา
อืม
ปีกว่าแล้วสิเหรอ
ที่มาอยู่เนี่ยปีกว่าแล้วบ่ได้กลับเดี๋ยวว่าจะกลับแล้วนี่เพราะทำท่าจะกลับจะกลับประเทศไทยก็ปิดอีกแล้ว
เออ อ้าวไทยปิดแล้ววะ
ปิดแล้วปิดเมื่อวาน
อ๋อ
เซ็ง
เชิง
เดี๋ยวรอประกาศก่อนว่าเอาจังใดต่อ
กลับกลับบ่ทัน
ตอนนี้เรามันลมกับพี่เขาเป็นคนไทยนะคะเราก็จะเว้าภาษาไทยเอ้
โอ้ย
ย
แล้วผมจะพูดภาษาลาว
เอ้ยเราค่อยเว้าภาษาไทยเนาะ
ด้วยเนาะเขาเรียกว่าเอียงเนาะ
เขาเรียกว่าอีหยัง
ว่าไทยพูดลาวเนาะ
ไอ้ก็ว่าอีสานในตัวเนาะ
อันว่าอีสานบ่ได้ลาวลาวก็ลาวไปเลย
โอ้ อ๋อ
เพราะบอกเป็นคนอีสาน
โอ้ไอ้บ่แม่นคนอีสาน
เป็นคนกรุงเทพ
โอ
กรุงเทพ้ แต่ไปอยู่หนองคาย
ย้ายบ้านมาอยู่หนองคายเพราะว่า
อ๋อ
เออ
ย้อนว่ามามาทำธุรกิจอยู่พี่ก็เลยย้ายบ้านมาอยู่หนองคาย
อ๋อ
ไอ้ว่าสิไปไปอุดมไซนี่ไปยามไปยามคน
ยามลูกค้า
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าไปเวียกคือเก่า
ไปนั่งล้มลิ้น
เออ
ให้เอียงก่อให้ลูกค้าบ่ลืม
อ๋อไปนั่งพูดเล่นให้ลูกค้าไม่ลืมหมูดี
นี่
นี
ก็แนวเดียวกันหมด
่ทุกคนเอ้าเป็นไผวะฮะฮะ
เฮ้ย ตกกระจาย
อุ้ยตายตายติ
โอ้ตายเอาอย่างวะ
เรียนใช่ไหม
ทุกคนบ่มีอันเดอร์ลินแล้วเนาะ
บ่
นี่เห็นแสงของเมืองนครหลวงพระบางยามแลงนี่โอ้อ๋อแสงสี
ทางนี้ทางนี้โอ้
โคตรงามหึ
จริงเลยมองนี่
เออนี่แต่ว่าเขาเบิ่งด้วยตาเปล่านี่งามขนาดใด
แม่น
โอ้ยเบิ่งในนี่ก็งามคือกัน
จังให้จังให้ทุกคนมาสัมผัสจังให้ทุกคนมาสัมผัสขนาด
แม่นนะต้อง ต้องลองเวลามิดๆแล้วฟังเสียงเบิ่ง
เนาะ
ได้ยินแต่เสียงรถนั่นแหละ
เห็นบ่
อืม <laughs> เสียงอย่างตัว
เสียงตัว
บ่มีหยังบ่มีหยัง
นครหลวงพระบาง
อันนั้นอันนั้นเป็นหยังวะจอมธาตุอันนั้นน่ะมันธาตุหยังวะ
ตอนนี้ เออฮั่นแหละ
ถ้ายังสงสัยนี่ซูมวิดีโอ
ท่ายังวะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบทุกคนที่ขึ้นมาถึงนี่ไผก็ลงไปเกือบหมดแล้วเนาะซึ่งเราก็สิลงไปให้กันเดี๋ยวสิไปพาทุกคนไปเบิ่งตลาดมืดหน่อยนึงแล้วก็สิไปกินอย่างน้อยนึงแล้วก็คือจะเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทางลุ่มเนาะตอนนี้เราลงมาแต่ธาตุภูสีแล้วเราก็มาย่างเลาะเบิ่งเครื่องโอ้เสื้อนั้นงามเลย
ซื้อให้แม่จัน
ฮะ
ซื้อให้แม่จันไว้ไปงานดองอัน
บ่มี บ่มีเงิน
งานดองน้องน้องชายแม่
อ๋องานดอง
นี่เลยนี่นี่นี่คุณพ่อไตลือ
เออ
ไว้ไปดองธันวา
เจ้าเด็กกระสุนเผาไตลือว่ะ
บ่ข้อยเราลืม หือ พ่อเลาลุมแม่เลาลุมสิเป็นลือได้จั่งใด
เอาบ่ความหมายเขาว่าอันเจ้าสิเอาเมียนะเอาลือวะ
อ๋อ มันเป็นเรื่องของอนาคต เราบ่เราบ่สามารถตอบได้เนาะ
หุ่นดีหุ่นดีหุ่นดีอ่า
บางทีเราก็สิมีเมียแบบคนชนเผ่าม้งก็มี
<laughs> เอาบ่เดี๋ยวสิพาไปหา
ฮะ โอ้ มันเป็นเรื่องของอนาคตจั่งวะ
เออน่ะ
เราบ่สามารถตอบได้
ส่วนพ่ออย่างก็เอาหมดขอแต่ดี
ฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
ว้าเสียบอาคม ค่อยๆย่างเลยดูเดี๋ยวอยากเบิ่งเครื่องป้าทุกคนเบิ่งผ้าแพรเบิ่งอะไรเดี๋ยวนี้งาม
อันนี้ก็ไป อั่น ไปสิลำตะตอนย้อนได้เลย
อืม
ได้ส่งไปนุ่งนอนอู โอ้ บ่แม่น
คนมีทรงขาสั้นอยู่
มันกระเป๋าแบบนี้
เอามาอยู่แต่ว่าคนคนกะอันอยู่ฝั่งนั้นหลายอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่หยัง
เอาเต้นตามเพลง
โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นป้าของกินน่าแซ่บขนาดนะคะขนาดตัวใส่อันนี้อ้าไส้อั่ว <laughs> ทวงพร้อมกันเลย
กินอยู่อันนั้นบ่
ฮะ
อ้าไอทีวงไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ฟ้าดำ
อ่า
ไส้อั่วเลือดเด้นั่น
โอ้เนี่ย
แม่นบ่
อ๋อเพียควาย
แต่ว่าแต่ว่าปิ้งอันนี้มันคือเป็น
อันนี้มันอั่วนอกว่ะอันนี้เนาะโอ
กินอยู่บ่อนอันนั้นบ่บ่บ่
้ ป้า
บ่พักเขาน่ะ
ซื้อไปกินหน่อย
อืมเอาออกไป
เอ๊ะเอามาไปไปไปเที่ยวมึงกันไป
เฮ้ย นี่ดิโอ้โอ้เห็นแล้วฉันอยากเลย
หิวหิวมาแล้วไงหิวมาเลย
อ่า
เห็นแล้วฉันอยากกินเลย
มีคนหิว
น่าแซ่บ
มีคนหิวแล้วหนึ่ง
ตำบักหุ่ง
ถึงขั้นต่ำหนึ่ง
โอ้ย
แต่ว่าเขาซื้อกินแล้วไปซื้อกินบอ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 นทางเทิงนั่นน่ะ
เออได้เลย
เออ
ไม่ใช่
เอาบอนเขาไปทางอีทันเด้
อ๋อกินไม่ทันที่หรอ
ทางอยู่หั่น
เบิ่งของกินสุกอันนี้ดูอุ้ย
กินซุปเลย
แกงนอกแกงเห็ด
แกงแกงไส้
อุ้ยหมอน้อยว่ะอันนั้น
เอ
อันอันนี้
อุ้ยเทาก็มี
ใช่
โอ้
น้ำหวาน
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ถึกบ่ถึก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อ๋อน่าแซ่บแท้
อันนี้อันนี้
ปิ้งเลย
ปิ้งจีนว่ะ
เออโมแมนปิ้งจีนแต่ว่าเป็นปิ้งแนวเอา
ฮะ
เสสวนดิ
ปิ้งจีนนั่นแหละเสฉวน
อืม
ปิ้งเสสวนเสสวน
นะ
เออส่วนปิ้งจีนโอ้ยน่าแซ่บโอ้ไอทิว
ปิ้งจีน
ของมักในยามน้อย
เขาก็มาคือกัน
ลำลึกอันนี้เขาเอิ้นชิ้นอย่างก่อนนี่ชิ้นสวรรค์มีมีชิ้นนรกปะ
<laughs>
ปับมาสั่นเฮ้ย
เราว่ามีแต่ซากมีแต่ไปซากเขาเบื่อเลยเอาเราว่า
ก้อน ขายยังไงอันนี้
โอ้ใครจะเราบอกว่าเอาเงินมาแล้วเอาซีนไป
โอ้ ซีนทุบ ซีนทุบก็มี
อ๋อแบบมีอย่างที่เลย
อืม
ติดหมี
นี่ทุกคน
เอาลิ้น
เวลาเราจะเข้าไปในนี้เพื่อนสิให้เราสแกนสแกน
ติดหมีติดหมี
คิว อาร์ code แล้วก็บอกจำนวนคนที่เข้าไปว่าเรามาจากคนเวลาสมมุติว่าถ้าว่าเออเราแบบมีเสื้อมีอะไรเดี๋ยวเราเพื่อนจะสินำตัวเราได้อันนี้คือเป็นมาตรการหนึ่งเนาะ
เป็นแท็กซี่ได้เป็นแท็กซี่ได้ปะ
เออ
แท็กซี่
ไป
นี่เรียบร้อยน้องมันหมายติ๊กถูกแล้ว
เอาไปก่อน
ไปสแกนมือ
ป้าเบิ่งบ่อนเครื่องจุ่มเพิ่นจะแม่นจัดเป็นหน้าฮักหน้าฮักขนาดจะบ่อยากกินอืมประมาณนี้ อยู่ในตลาด อยู่ในเขาจะเอิ้นลาดแลงเนาะก็สิมีคนมากินเต็ม อันนี้ก็จะเป็นหอที่เขาจะเอาไว้แสดงนี่ของกินก็เต็มเลยเอ้าตกลงไอทิวกับต้อยไปใส่ละย่างไปก่อน คนมาเต็มเลยอ้าวเอ้ามาแต่ไส
ตกใจใส่
บ่มี
มาแต่ไส
เอ้าใครมา
<laughs>
อยู่ๆมาทวงข้อยนี่บ่ฮู้จักเด้อ
ไป เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนทุกคน ตลาดกะ มีขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายของกินอีหยังว่านะ
ไปบ่มีกับกลัวน้ำเนม
ไป
หึเนี่ย
อืม
บ่ฮู้เราว่าหยัง
อือ อืมแซ่บด้วย
งงไปดิ
แซ่บแม่นบ่
อืม
ข้อยว่าบ่ผิดหวังนะซื้อไส้อั่วข้อยรู้เลยว่ามันน่าจะแซ่บข้อยเลยเอาสองอัน อืมแซ่บอีหลี
อืม
มันมีอันแบบรำลึกความหลังบ่
หึ
เป็นไง
มันมีแบบรำลึกความหลังบ่เวลาเรากินแล้วคิดฮอดตอนน้อยมีบ่
มี
รสชาติมันแม่นบ่หรือบ่แม่นมันเป็นหากก็เคยกินแบบนี้
นี่เหรอ
อืม
หาอูหาเคยกิน
ข้อยเคยกินหลายเทื่อแล้วเพราะว่าข้อยอยู่หงสาเขาเจ้าก็เฮ็ดหลายอยู่
แม่นบ่ตัวนี้นะ
ไส้อั่วเพี้ยไส้อั่วไส้อั่วเลือด
ไอ้ไอ้เห็นเขาเฮ็ดอยู่เวียงแต่อ้ายบ่กล้ากินเพราะว่าอ้ายเคยกินเทื่อหนึ่งแล้วมันบ่แซ่บ
อืม
บ่
ชิมก่อนอืมอืม
บ่แซ่บแซ่บแม่นบ่
แซ่บๆกว่าอยู่เวียงก็เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ซี้นหลายเลย
อืม แม่น
อืม
อยู่เวียงใส่แต่อั่น
แถมราคาถูกอีกห้าพันกีบ
หัวสิงไคหลายโพด
ห้าพันกีบ
เฮาพากันไปเฮาก็ย่างแบบย่างเลาะเลาะเลาะห้างๆแล้วเฮาก็มาทุกคนไปอยู่จุ้มโดนหลายเฮาก็บ่อยากอยู่
อืม แม่น บ่มีไผอยากรู้ละ
อืม
แซ่บไปเลยเนาะมื้อนี้ก็พากันกินแต่แนวแซ่บๆอีกแล้วมีแต่ตอนสวยนี่แหละพวกเราหิวแฮงอีหลีแล้วก็จนเกือบคุมสติตัวเองบ่อยู่เกือบกินเจ้าของร้านนะตอนสวยอีกหน่อยหนึ่งได้กินเจ้าของร้านแท้ๆซีมแกงนอหลวงพระบางกันปกติแกงนอหลวงพระบางจะเป็นน้ำใสนะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นอ่าเอาทางเวียงมาแล้ว
แต่ข้อยมักน้ำข้น
มันมักน้ำใสตัวนี้แซ่บกว่ามันจะมีผักนะมันจะมีกลิ่นผักอย่างครับแล้วก็มีมักบวบ
อือ
มักอื้อว่ะเนี่ยมีมักบวบ
อืม
กินผักอย่างก็อูอันนี้นะนี่นะตัวนี้นะผักเป็นน้ำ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 เนี่ย
บ่ฮู้ อืมผักผักอ่ะผักหอมไทยว่ะหอมเปรย์
อืมมันจะหืนหน่อยหนึ่ง
อู้อันไหนก็แซ่บมื้อนี้ติดต่ออีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้หลังจากไปขึ้นภูสีไปย่างตลาดมืดแล้วก็ซื้อของกินมากินข้าวแล้วอยู่หน้าโรงแรมนะ อันนี้แล้วก็สิพากัน ขึ้นไปซอกตัดคลิปไปอัพคลิปโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง <laughs> มาหลวงพระบางมื้อแลงรู้สึกว่าของกินแซ่บ
โอ้บุตุ้ยสิไปไส
กินแท้กินว่าตั้งแต่สวยจนจำแลง
บอกเลยว่าทุกอย่างที่มาอยู่ในพาเข่าของสามคนเฮานี่หมด
บ่เคยมีอันเดอเหลือ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเนาะทุกคนว่าสิพาไปไสอีหยังจั่งใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจติดตามคลิปให้แด่เด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แด่เด้อ และ
ซิดมิโก
ซิดมิโกตะเย
อย่าลืมทุกคนไปฝากซองตัวโยยส่งลาวเที่ยวลาวได้เด้อไปเป็นกำลังใจรอบสามบ่แม่นรอบสองเด้โอ้ยชีวิตมันเศร้า
ย
<laughs>
เรื่องของเราคนเดียว
บ๊ายบาย เดี๋ยวก็ดีขึ้น
บ๊ายบาย